ขอแบงตอนขอแบงขึ้นมานาจะนาเกียรติป่ะนี่
ออกเลยเสียอะไร
เดี๋ยวนี่ มา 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 เดี๋ยวมานี่
ไป ไปเลย
เต็ม เต็ม เออ มาเสือมาเสือ
2-1
นี่1-2นี่จานตี้เรียนแม่ย่ำดิ
จัดที่เสียน้ำสามแต้มเขาจิมาเล่นเสมอไปสิไปเล่นเจ้าแม่อ๋อ
เอาดิที่เอาไปดิ
500พอ
500
เฮ้ย เฮ้ย
มีอาการครับ
เฮ้ย เฮ้ย 1,000เลยอาจารย์ครับ
วาย
โอ้ยยิงกันออกเว้ย
ผู้ใดว่าหาซีร่องมาบอกมวนแท้เกมโอ้ยมันกินแต่บักเอเทียนหลายมันเก่งเว้ย
ใส่เราไม่ได้เรื่องดิ
บ่ไหวบ่ไหวบักเกมกินแต่เอเทียนเลยเก่งเลย
กินมาได้เยอะนี่ครับ
ฮะ
ยังกินมาได้เยอะนี่
เอาขัดกินมื้อนี้บ่ได้นะมื้อต่อไปสิกินบ่ได้
คือหลากเหยียบเตรียม
แล้วก็มาตีหัวพ่อบิน
ลากไหม
เกม ถ้ามื้อนี้บ่ได้กินถ้ามื้อนี้บ่ได้กินปีหน้าบ่ได้กินเลย
เก่าใหม่เป็น1,100
500ครับ ตั้งมาอยู่บ่
ผมจะแก้อยู่ให้ผมเสีย
ใครชนะจะต้นทุกนะ
เบียร์ฟองนึงครับ
อาจารย์ครับ
วัชรินมันเตะมาแล้วครับต้นฟกนะ
โอ้ เนี่ยกระจอกกันไปกันมา
ผลไม้เนาะ
กระจอกกันไป
สวัสดีครับสวัสดีคนดูครับผม
โดนไม่รู้สิออกไปเลยนี่
คู่นี้เตะ75นะครับ
เต็ม
ชาเข้าไป
โดน
ติดเกี่ยวแน่นอนครับลูกนี้
ก็บ่ขึ้นตี
บ่ได้เตะว่ะ
เฮ้ย เตะลุยว่ะ
นี่นี่
ลากมาตี
ก่อนยังไม่ได้เตะเอาเสือมาใส่ว่ะ
โพสไปเลยใครชนะจะต้น
คือมันบดเดียวมันต้องเปิดเข้านาไหม มันเปิดจากว่าเล็กแรกเข้านา
เอ้ามันได้เห็นคู่ตีเนาะเขาให้ลากขาตีหัว
ฝั่งนู้นเป็น
ลากไปเตะ
ที่วัชซันแบ็คนะครับ
กับบักยะเนาะ
เตะแล้วกลางก่อน
เห็นคู่ตีพระเห็น
สวัสดีคนดูครับสวัสดีคนดู
เตี้ย วัชรินเห็นเจ้าเตะกับบักยะเนี่ยสิลากเตะอย่างเดียวไม่อ๋อ
บ่ได้ดอกเฮ็ดบ่ได้ดอก
เห็นแต่คู่ตีผู้เดียวแพ้เนี่ย
ผู้เดียว
FC พี่เปปีบ้านไผ่
ปีนินเบิ้งเรื่องไทยไหนเล่า
บ้านไผ่ไม่มีนะครับ เตะเหล็กแน่นอนครับลูกนี้
ปีริมบึง
สกอร์2-2ติ
สกอร์2-2
ออกไรหรอวะ
ท่านพลกับบ่ขามมันบ่บ่เป็นหยังมันใจ
แต้ม2เท่าครับตอนนี้ ใส่แล้วครับใส่แล้ว เรียบร้อย เสมอตั้งชนะจักพันแน่ จักลอยนะครับแอด ผมกับท่านหูกันครับผมว่าทางนี้สิชนะ มือละ
บ่ได้ซ้อมหรือเปล่ากำลังคือบ่ดีวะ
เตะขามหัวกับโร่เดี๋ยว
ตอมอยู่เงี้ยหนอกเย็นเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับผม
เงียบหันออก
เหลี่ยมไม่เหลี่ยมงงเลย
เดี๋ยวเงี้ยข้างนี้งามกว่านี้
ปาดโทษ บาดนั้น
ไปมันใจบ่แม่นได้โจกดึงของใครแล้วบ่นะครับได้ไปเล่นกล้ามบ่นี่
บ่ครับ ซ้อม
อะไรพี่เขียวแล้ว
เรียบร้อย
ซ้อมมือหนึ่งบ่ต่ำกว่า
อายุ 40 ปีแล้วฝั่ง
8 ชั่วโมง
แข็งแรงมากครับ
น่าจะบ่เมื่อดอกเพราะว่าสองเกมหนึ่งมัน เตะได้อีกเป็นหลายเติบ
สกอร์3-2 มันใส่ มันใจมีคอยตรงเลย มันใจใส่เฮ้ย
เกินไปหนู
เ
เตะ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 
ตายบ่
เออ
โอ้โห ลูกนี้กว่าจะได้แต้มนะครับ
เดี๋ยวบางคนนี่เบิ่งอันนี้คนเนี่ยเปิดกล้องนู้นเนี่ยมาไผมาไผ
สองร่องสองอ่ะ
มาไผ
ร่องมันกัน
นี่เด้เป็นปีวัดตะยิน
ก็ตอนนี้2-3ครับ
เล่นกันตอนในนี่มือนึงมั้ง
ดี
โค้ชหนักแน่น
เปี่ยมก็เตะสิลูกเตี่ยม
เราไว้เราไว้
ได้ครับเจ้าก็ต้องออกเต็มตัวเจ้าออกทั้งท่าแผ่วต้องร้องอยู่อย่างเงี้ย เขาตายไปแล้วเนี่ย
เปลี่ยม บ้องยังไม่ออกเต็มยุเปลี่ยมยังแค่
บ่บอกเนาะครับ
ชนะเปลี่ยม
คนเบิ่งบ่ได้นะครับเพจผมติดตาม3คน มีผมมีเปียมแล้วก็ไอ้โจ๊ก นี่
เพจยังก็ครับผมไม่เคยเบิ่งอีกคนนึง
สนใจพัฒนาแต่ก็
ไปมั่นใจ
ออกเต็มได้ จออยู่40บ่ละ
ไอ้บัตรเกิดมาตรฐานเก้าก็ละ
3 ลูก
เฮ้ยแมนเฮีย เฮ้ยเอาไหม
โอ้ย
อ๋อเติมคน
สุด
ก็ได้เอาเพจวัชรี
ดีเติมดีแล้ว ไม่เราไว้มึงเปิดยังไงมึงคือบ่ได้เตะแต่ก่อนเอาไหม
ยากแล้วครับลูกนี้ยากแล้วครับ ออกครับ
มันเป็นอะไรหรอ
มันออกความมัน
เครดิตไม่พอ ว่าขามฮอดเสา
เอาไหม
ว่าขามฮอดเสา
ก็เสีย
มันออกความมัน
ออกความ
เอง
แม่
เสมอนักกล้ามเนี่ยครับนักกล้ามมดเที่ยครับมันนี่ กูได้ไว้
ผมพอดีเลย
เป็นไง
สวยนายก
ล็อกไว้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใจเย็นใจเย็น
เนี้ยไว้เนี้ยไว้
วัดกำลังวัดกำลังล็อกไว้วัดกำลัง
เรียบร้อย
ล่างให้มันเขาล่างให้มันเตะ ไม่ได้ก็ไม่จะแก่เลย
สวัสดีคนดูครับผม
เดี๋ยวกินแล้วมันก็ไหนวัดอ่ะ
20,000นะครับผม ขานอกอีก ตกประมาณ25,000 30,000นะครับ
นอนลงนี่อย่าไปนอนลง
เจ้าเปรมเสิร์ฟครับตรงนี้
นอนตรงนี้นอนลง
ดีแล้ว
นอน
กล้าสืบกล้าสืบกล้าสืบ
ล็อกไว้บ้านเนี่ย
สกอร์ไม่ห่างนะครับตอนนี้เตะ
ไปสาม
5-2ครับตอนนี้
ไปได้เตะ
เอาเจ็บเลย
นี่มันต้องมั่นใจอย่างนี้นะครับ
ดี
โอ้ยังเป็นหนี้ผม20นั่นน่ะ
ตัวอะไรที่ไม่ใจ
เฮ้ย ไหลมานี่นอนไหลไปไหล ไหลมานี่
ล็อกไปเรื่อยๆล็อกไปเรื่อย
ไหลนี่ นั่ง นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่ง
ดี
นั่งก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอมือนั่ง
โอ้โหยังมีความเก่าอยู่นะครับ
เอาดีแล้วเดี๋ยวเสียแล้วล่ะได้เสียแล้วล่ะ
เท่าไรแล้วครับ แต้ม 5-2ครับผม
5-2เราติ
เนี่ย
ๆห่างสองห่างสอง
ห่างสองห่าง จำไปว่า 5-2ราคาเลย ราคา3บ่
ออก ไม่กล้าไปออกครับตรงนี้ ไม่น่า
เสียเองดีมาแต่
ล็อกเอาน้องล็อกเอา
ไม่ละเอียดก็นี่นะเอาเหล็กง่ายๆเหล็กง่ายๆเหล็กง่ายก็นี่ ง่ายๆก็นี่ ดวงไว้เตะแสบๆงามๆดู
มันเรียนมันชี้แจงแล้วว่ามันเรียนไหน
เออขึ้นไว้เออ นั่นละ ดวงไว้ขึ้นไว้ ยืนเสือมุมถนัดเจ้าของนี่แหละไป
ฝนแรงมากในเมืองขอนแก่น
ไปไปไปทำงานลูกเสือ
อ๋อเมื่อนั่นสิมีดวงสิเปียมึง สวัสดีพี่หนุ่มร้อยเอ็ดด้วยครับเอาเปียม
ไม่เราไว้ เอามาให้มันเด็ดเจ๊
ซ่อมไปซ่อมไปให้สูงต้นฟุก
ฝนตกเตะต่อวะดิ
เล็กหน่อยรอผมเบิดไข่ เล็กหน่อยรอผมเบิดไข่ซื้อ
น้ำซ่อมน้ำต้นฟุก
เรื่องครับ เยี่ยวผมอีกต้นฟุกสารคามนะ
ดีขึ้นไปน้องขึ้นไป
หลงนะครับมีหลงเตะทัน เตะแน่นอนครับวันนี้
เอาเชื่อๆไปเขามันเสียจังบาท ว่าเสียไม่ได้เสียจังบาท
เดี๋ยวเพราะมันเหมือน คนฝาด
ฝนตกแห้งผู้ใดเตรียมน้ำกิน
แต้ม2-6ครับตอนนี้
ยังไม่ได้รับเลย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 
โอ้มาแสดงมามันมีแผลมีแผลบ่รู้ครับเลย ครับมอง เรียบร้อย
โอเค
ออกเยอะ ออกเยอะ
สนามใดดีครับสนามหนองบัวครับผม สนามหนองบัวอะคาเดมี่ครับ สนามพี่โอ๊ต โอ้โห
เกือบเป็นโดนเนาะ
แต่2-0เดินวะ
ครับแม่
ครับไม่แห้งบ่
ยิ่งเลยเตี่ย
ยืนสอง
เขามองดาวซุนโวเขาได้ใจบ่ เอ้าเขาก็ไม่ใจดาวซุนโวสัน
นี่ครับ
เล่น
เสือพี่โอ๊ตนะครับพี่วัดนะครับ
สุดท้ายมันเล่นกองหลังแล้วครับมองไหม
เล่นรับอย่างเดียว
ให้ยุ้นมาเป็นประตู
เก่งหลาย
แต้ม2-6
มาแล้วจ้า
ไปเรื่อย
โอ้ยหาเก็บ
อันนี้คือมาตรฐานแล้ว
กว่าดีกว่าว่ะ
ก็บ่ถือมือ
ผู้ใดเสียเงินหลายๆเอากันนี่ไม่หาเก็บไม่กินเด้อ
เตสิ
เนี่ย ผู้ได้ดีผู้ได้ดีผู้ได้ยังไงแล้วก็ตีกันอยู่แล้ว
เรื่องนี้แหละ
น่ากลัวนะ
ตัวน้อยโพด
กลัวแล้ว
ได้เตะ
เรียบร้อยดีโดน เรียบร้อยดี
ไม่ต้องย่อเย้ยไม่ต้องย่อเย้ย
ฝั่งนี้ใช่เป็นปีริมบึงไหมครับ น่าจะใช่ครับผมเพราะว่ามากับพี่มนัส
โอ้ยนี่โมเมนต์บ่เอาตัวเอาตัวเขียวเอานี่มันเล็กไป
แต้ม
ไม่ดูหลังกว่าหลัง
ตอนนี้
ไปเลยเจ๊ลำบากปะนะ
อ้าว พี่แดนบ่
เอา ราคาเท่าไหร่มนัสจะออกตัวเท่าไหร่ครับ
เพียงได้เด้อแล้วแต่ผู้ตามแล้วแต่ผู้ตามกติกา
ฮะ เตรียมขาดปะน่ะ
พ่อได้บ่ยังจ้ะ
แต้ม8-2ครับตอนนี้ สวัสดีพี่แมนนะครับ ไม่มากับลูกน้อง
เสือมากินกับบ้านได้มันพอนี้
ไป
ว่าเสือมากินนี่เราไป เออบัตรไปเสือมากินเราไป
คุณว่าวันขาเสียบ่เสียแล้วบ่เกี่ยว
เดี๋ยว
ครับไอ้หลัก มึง200เนี่ยเขาลงไปเสิร์ฟเลย
ตาหนาเมากัน
ให้มันนั่นลงไปเสิร์ฟเลยตานา
อ่อน
2-1เลยแต่2-1นี่ผ่านมาผ่านเนี่ย
ใส่มันบ่มั่นใจไหม
ยังขนาดนั้น
ใส่ว่ามั่นใจมันก็เปิดฟรี
ไม่ดูเปิดขึ้นไปตรงๆไปดิปอปอสั่นสั่นมึงลากไปมึงก็ได้เรียน
ไปเสิร์ฟเลยตัวเดียว
มันบ่หลงดอกแต่ว่าใส่มันบ่มั่นใจเปรียม เปิดฟรีขึ้นไง
เออ
เดี๋ยวได้เก็บไป
75พุ่นล่ะ
เคาะสั่นเคาะสั่นเคาะสั่นสั่นไป
เบียร์เนี่ยท่านออกซื้อได้มานัดว่ากันแค่ออกเขาจิ
เอาไหม เอาให้มันอยู่ช่องนี้ล่ะมีช่องเดียวนี่
แต้ม2-9ก็ตอนนี้นิ่นบ่ทันเนาะปาได้เสีย
จับเอาหำจับเอา ขามแล้ว
ไป
ขึ้นมา1แต้ม นักกล้ามเข้ากุดกว้างนะครับ
โอ้ยมันเร็วก็ดอกขมองเมาเบียร์เราบ่เตะเด้อขมองมาท่าเด้อ
ต้อง ต้องเตรียมเงินฮะก็กุดกว้างแล้ว นักกล้ามมาขอซ้อมก่อนนะครับผม
ไม่ รับบ่ได้แล้วแบบเนี้ย
มึงต้องสนใจมึงเสียว่ามึงหลอกไปแกเขามาถึงเรา
เอ้ยล็อกไว้ปะนี่เปิดดงๆอย่างน้อยหรือยังไงหน่อยมันสบายตา
9-3ครับพี่วัดเสิร์ฟ
ดีนั่นละ
ยากแล้วยากแล้วยากแล้ว
นะเตะนะ
เออ
โอ้ยน้ำหนักเลยเนี่ยเยี่ยมเอ้ย
แม่ไหม
มึงหลอกอยู่เขาอยู่แค่นั้น
บักเน็กบักแน็ก
โอ้ยมาสอง
เตรียม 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 หูอือแล้ว
ไป
หูอือแล้วออกเตรียมไร
ออก
เตรียม
ยังลงนี้แต่เขาก็คืนเราไว้
ตอนนี้นักกีฬาหูอื้อนะครับผมเรียกไม่ได้ยิน
ดี ตีออกว่ะแต่
เฮ้ยออกนิดเดียว นิดเดียว โอ้ยคำมอดออกนิดเดียว
ไปแล้วนะครับผมหาเตรียมล็อกได้เหรอ มีคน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 
มี
โอ้ วันนี้วันนี้
พักก่อนพักก่อน
หวังเนี่ยหลังว่าเตี้ยยากจุดเนี่ยหลังว่าเตี้ยยากมึงไปตะบุญไปก็ไม่ได้กินหรอก เอาหมองหลังว่าเตี้ยยากดีกว่า
โอ้ยคนได้ตั้งหลาย
ตอนนี้สกอร์10-3
ดีขึ้นไว้
เอ๊ะ ไอ้จอมึงเดียวเลยเนี่ย
ล็อกไปล็อกไปเรื่อยๆล็อกไปเรื่อย
มองคุณมันแตกแล้วก็ไปได้
สบายใจนะ7181ก็เสียเงินมาแล้วนะ
ๆว่าอย่าไปว่าใช้เขาได้ต่อเท่าไหร่นี่ต่อเท่าไหร่นี่
13 3 ต่อ
7181ก็เสียมาแล้วนะราคาผู้ออกอ่ะ
เฮ้ยล็อกอยู่
ไปมองไงวะน้อง
เซ่ไว้
ดี
ไประวังเนี่ย
ยากเห็นป่ะยากกันป่ะน่ะ เดี๋ยว
นี่ยาก
นิดเดียวนิดเดียว
ล็อกไว้ล็อกไว้
ท่าเดียวเลย
ซ้ายขวาเปิด
ถ้าเขาหามสั้นแบ็คนี่เตะเป็นบ่ว่าเลยเขามองเกมหามสั้นแบ็คได้ว่านั่น2-2ได้บ่2-2บ่ได้ก็
เฮ้ยหลง
เรียบร้อยดี
ยางน้ำเลยเปรียมมึง
มีก้าวขาหลอกอีก
นิ่งๆก็นี่
เตียงเย็น75คนละ
หลอกสองสั้นน่ะ
เป็นอะไรสามสั้นเลยมัน
แต่ก็เตะมาได้ตั้งใจ ไอ้วัดไอ้วัด ผมก็ไม่เคยเห็นเทียลูกไง
แต้ม
ยืนอยู่นั่นละแล้วเขาเสือมาหาดอก
พี่วัดยังมีความเก่านะ
เอียงหานะ
ทั้งลูกเสือทั้งเกมท
ดีไปคืน
ำชาขึ้นมา
เออ
เรียบร้อยดีเอาไม่เอาไม่น้องเอาไม่
ไปมองไงวะเนี่ยน้อง
พอสิออกตัว
ได้เนี่ย
มา 7 1 300อยู่เนี่ย
เจ็ด
แล้วกินมึงยังไง
สวัสดีคนดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
แค่บ่เป็นหยังกินง่ายๆเนาะ เออไป
มันละ
71สอกจาก300
แข็งแรงครับ
สุด
73 21
สุดทึกเก่าเลย
แอดมินเข้าฝั่งพี่วัชซันแบ็คนะครับผม
ไป2,500
ส่วนพี่โจ้เข้าฝั่งเปรมปีนะครับ
เรียบร้อยดี
ห้องแย่งไรครับเข้าการตกใจ
ใจมันใจมันใจใส่ไปเลย
จ่อไปใส่นะ ต้องเชียร์เปรมปีนะครับ เพื่อความสนุกครับ ถ้าเชียร์ฝั่งนู้นขาดแล้วครับ
ดี
เดียวนะ นิดเดียว
ไหม
จุดนั้นนะจุดนั้นนะตียากนะ
ล็อกไว้เบื้องเกมล็อกด้วยดิ เขาเสือผูกมาคืออะไร
ชิง20,000นะครับ
มันมาผู้สาว
ลากเข้าไปน้อง
ดีสวย
เฮ้ย come on ทำปะเนี่ย เยี่ยมมาก
จะได้เล่นบ่
เดี๋ยว
เท่านี้
ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่น เปรียบเอ้ย
ภาพพอดีไม่ได้แต่ก็น่าครับ
อู้สอบมือละ8 ชั่วโมงจ้างเตะอีหลีมึงกับเนาคือเก่า
แก้ได้ว่าจาก2,000จิ๋มกับข้าวมองได้ป่ะครับ
8 ชั่วโมงเบียนะซ้อมจะแพ้ขามหัว
ล็อกอหย่างอีหลี
อันย่ามซ้อมแต่ย่านย่ามมาบ้านแต่เลือดตุ่นตัวแบบนี้แท้เนี่ย
จิ๋มข้าวมองได้ป่ะ
เห็นป่ะ
12-3ครับตอนนี้
ก็เก้าไปเตะว่ามีญาติกับแนนกิ๊กเป็นร้อยกับบ่ลง มันเป็นนาแบบแปลกๆนะไม่แน่ดิเอาเลยแม่ครับ
เตี้ย นี่แหละเขาเอื้อนซ่อมเป็นแต่ย่านย่ามเมื่อบ้านเลือดตุ่น
ล็อกล็อกล็อกน้องได้อยู่
ย่ามซ่อมเป็นแต่ย่าน
เออ
ล็อกไป
ไม่จบเร็วหมด ดีนี่ละวัดไป
เกมล็อกนี่
เก็บหนึ่งล่อง300ผู้ใดสอกมาเก็บหนึ่งล่อง300
ต่อดู ต่อเนี่ย
เอามาหนิมา
นี่กูเสียวอะไร
เก็บหนึ่งอ่ะลอง
12-3เนาะ
ได้ว่าก็ต่อเจนหนึ่งหรอก
10 ล้องมื่นเดียว
วาย
ผมยินได้ย่าง
เรียบร้อยครับตอนนี้
เขาก็เสีย300แล้วเขาก็ได้2,100แล้ว
เรียบร้อยดี
อุ้ยเฮ้ยมานัดโอ้ยมานัดดึกตะกร้อใส่ลูกเกือบเลย พ่อคว้างไว้ลูกอ่ะ
หมดจอคือของคนว่าเนาะจอนี่เด็กเกี่ยวเลยนั่นด้วยดิ
เกม เกมเกม
โจบ่ออกอาการบ่ออก
เกมแตกหลาย
อาวุธเลย
มันไม่ได้เล่นเลย
จงไปลูกน้องมันดูว่าอันนี้ความขยันเนี่ยมาบัดกันลูกมันยั่ว
มันไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่นแต่บาทเลย
อยู่บัดไพ่เสิร์ฟ
แตกทุกลูก
ไพ่เสิร์ฟก็กินมาได้
ผมเสิร์ฟจนวิ่นผมเสิร์ฟกินในบ้านของหลายหลวงผมเสิร์ฟกินไม่ได้เนาะ
2-1ก็เสิร์ฟตัวเดียว น้ำแพ้
ใครอยู่คนวัดต่อครับที่เดียวกันครับ ใครอยู่คนวัดต่อครับมันต่อ
ไม่ได้กินเปียมที่ไม่ได้กิน
ว่านี่เตะครบรอบไหม
เออเดี๋ยวกูเสิร์ฟอยู่โป้งคุณล่าง
ดีดีเดียว
เสียกูเนี่ยเปียม
เดียวขามเขียวไหม คิดว่าเป็นต้นฟุกไหมแก้ขึ้นไหม
โอ้ยอย่าซื้อต้นฟุกหลาย
ยานแล้วอ่ะดิ
มีแต่คนกลัวต้นพุกสารคามครับตอนนี้ ไปมองไอ้บ้านน้องไปเกี่ยว ไปมองหันบ่ได้ดอกแล้วเว้ย
ลูกเสือชัก ลูกเสือชักกระตุก
ไอ้มองไอ้ว่าน่ะน้อง เออน่ะ บ่กินดิ แต่ว่าย่างอยู่เปียม
ไม่ได้ติดใจเกมเสิร์ฟเกมยังไม่ได้ติดใจเกมรับมัน
เสิร์ฟดีอยู่แต่
เกมรับมันบ่ดี
กูเจ็ดไม่
สวดเถียว
ฮะ
400รถก็มา
ล็อกไป
โอ้ยแต่สิบกับบ่ร่องตัวเนี่ย
เอามัน สวยงาม
อันนี้ออกไข่ซื้อได้มานัดเนี่ย
ดี
จางสีสันเสื้อ
ตีไปน้องตีไป
ดีแล้ว
ต้องสิมึงต้องเฮ็ดแบบนี้มึงต้องรับแบบนี้แบบนี้
ผลงานอยู่
ประมาณ100ลูกพันลูกมึงต้องเฮ็ดแบบนี้ยุ่งสิละ
เรียกตรวจมานัดซื้อๆดอกแบ่งเบาภาระให้มานัดลง300
ออกดีแล้วการพัฒนาดีเนาะดีละ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นนี่ดิ คือมีแต่ดีแท้ จ่อไปน้องอ่ะจ่อไป
เดี๋ยวพอก็อาจารย์ดีนะ
อยู่
ใส่ที่หัว
เอาอ่านแพ้กันไว้เด้อ
โอ้ดีว่าบอกว่าสิท่าเดียวกับพอวัดอยู่ถูแล้วสั่น
ตัวจริงไว้แกนะ3-3ผมลงไปยกซอย
โอ้ยเขาเมาแล้ว
ดี
ตีน้องตี
เออ
ตัวก็แพ้
ก็ต้องยุ่งสิไม่มาตรฐานเป็นชั่วโมงคนละ2 ชั่วโมงคนละ
คือเก่า
เฮาก็แพ้ป่ะนี่
นี่ดิ
อากิน
โอ้ยวัชรี
อากินเอเทียนเลยเนี่ย
ไม่อยากอายเนาะ
ขนาดหน้ามืดพันน่ะ
เอาเอเทนครับ ไอ้มาคุ้มไป
ป๊าด
มาผมขโมยจะกี่วะ
ไอ้วัดถาตีก็ไม่วัดถาตีดิ
เกี่ยวเลย
จันที่ถาตี
เฮาตีสู่จันที่เลยตี
บ่บ่บ่ มานั่นเสียเงินจนหน้ามืดพุ่นเลย มานั่น
เมาก็เมา
เสียเงินจนหน้ามืดเอเทนมานี่เอเทนพุ่นนะ
เล่นมุกเล่นมุกเลย
จันที่ถาตี
เอาสิ
เอาครับคุณ
บ่บ่บ่
โหดโหด
มานัดเอากระไผ่คุ้มก็ได้แต่ขามขา
เอาเลยกัน
แลกขามขากับเอเทน มานัดขามเอเทนขามขามขา
โอ้ย
ตัวเอาไปคุ้มกับคุ้มเลย
มาซันแบกก็ตายแล้ว
ถ้ามัน
ให้ผมแลกขามขากับเอเทนได้บ่
สามคนเลยว่า อาวุธโตผมสามคนซะ
แต่ตัวขามขาเด้
ผมหาเจ้าหัวอย่างเดียวจบดูเรื่อง
ขามขายังเอาบักเอเทนอะขามให้มันขามทอขี่ก็ตึกหมานี่น้องเอเทน
โอ้โมเมนขาขาผมประคมสมหัวน่ะ หัวมันทึบเสียเลย
โอ้ยมานัดกับปากหวานพอ
เอาครับดีครับเอเทนเลยบ่
โอ้ได้
เอา
ตัวผมสามคน
เฮ้ยเปียม
หัวตีหัว
เปียมไม่ยังครับเปียม
จะไปยางนะ
โอ้เบียดคุ้มหัวไป
อุ้ยสภาพมันดีอยู่
เจ๊ไปมึง
เอาเลี้ยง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 
ดีพี่
ตกก่อน
จบเกมไปแล้วกูจะมาสิบอกมึงเทียเดียว
13 เท่าครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนปิดไฟก่อน
ผมว่าขามขาครับเอเทนสนใจอยู่ตัวให้ผมสามคน
ทั้งนี้กับสามเอเทนทอขี่กระตึกนี่เนาะ
ผมหัดตัวหัวดิ
13-3นะครับตอนนี้สกอร์ เอ็มปี โยกเข้ามาเตะแล้วครับ
ผมคุ้มทั้งไหนคุ้มไอ้โอ๊ตบ่ พอผมเก่งคุ้ม
ไปเจ๊ไป
เก่งกับเก่งตัว
ทั้งไหนไอ้โอ๊ตคุ้มบ่ อย่างนี้เราฮอนแล้วเตะเตะมาเฮากับเล็กๆเฮา คุ้มไม่อายนะ
ขามขาเด้อ
คุ้มไม่อายเนี่ยขามขากับเอเทน
มาดูพี่วนัทริมบึงครับ
ขาซ้ายคือกันนะ
อ่านกินเด็กครับ
เอา
ขาขวาก็ยังคิดยาก
ขามขา
อ่านกินเด็กครับ
ขามขาขวาก็คิดยากอยู่เมื่อขา
ขามขาเนี่ยมันนัดก็
ยื้ออยู่นะครับ ยื้ออยู่นะครับ
ผมมาว่าสั้นแบกเนี่ยนี่ผมมาว่าสั้นแบกนี่เอาผมมาว่าสั้นแบกดิ ให้เราสั้นแบกดิฮะ
ขามเขียวสิก็ตายแล้วมันนัด เอเทน
เอาที่ผมมาขามขาสั้นเด็กขึ้นไปผมขาตัวหัวมัน
เอเทนตัวช่งเนาะ
เด็กหน่อยเด็กหน่อยเตะแบบ
3-13
ได้ตัวช่ง
บ่ได้เขาบอกครูมาหนักซื่อ
พ่อไปให้มันเตะเสือ
บอกครู
ป่านนั้นยังบ่เตะอยู่
แต่ปานนั้นบ่เตะไว้
สวัสดีพี่ยักษ์ครับผม
เห็นตุ๊กตุ๊กแจ๊กเนาะ
พี่ยักษ์ลานนา
บอกครูมานัดซื่อเนาะ
พี่อาร์ตี้นะครับ
มันนัดร้อนแล้วนัดร้อน
เขาหลอนมานัดซื่อเนาะ
สู้พี่วัดยากครับคู่นี้
ตีไปตีไปล็อกไป
บ่จวกเขาหลอนมานัดซื่อ ถ้าปานนั้นมันก็ยานกันหลอน
มันนัดลบเล็กหน่อยละ
ทำท่าลบไปพุ่นล่ะจิพวกกลับมาในบาดนี้เสียเงินบาดนี้
หน้ามืดหน้ามืด
มานัดหัวร้อนแล้วตอนนี้ แต่เจ็ดหนึ่งไม่ได้เว้ากันเด้อ
ยังล็อกอยู่นะครับแต้ม3-13
นะ
เอามีอีกร้อยหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งไม่มีการแข่งขัน
เอามาหาร้อยเลยเหรอ
กรรมการแพ้ฟ้าวเจ็ดหนึ่งไม่มีการแข่งขัน
เอาไม่อีกเป็นหาร้อยเลย
โอ้ยออกให้300เอาละ
เดี๋ยวมาพันหาตัวขึ้นเลย300
นั่นเห็นว่าใส่
นี่แหละเกือบ10 ลูก
กูบอกมึงตั้งแต่กำลังรถมันต้องกันหมดใส่
ต้นฟูกับแพ้ลูกนี่ล่ะแม่นว่ามานัด
ผมกับภาพพอดี
มานัดกับมักต้นฟูกันละแต่ออกวัชริน
มานัดกับ มักต้นฟุกนะเดี๋ยวนี้
เกมไหมจะมาเขาชนเขาลบลบ
เขาลบบ่ครับบ่ลบดอกนะครับลบบ่ครับบ่ลบดอกนะครับ
คือเขา
เขาลบบ่ครับ
ต้องลบอะไอ้ยก
มันจังหวะนี้ที่ลบบ่จังหวะเนี่ย
บ่ลบนะบ่น่าลบนะ
ลบลบ
นั่นบ่ครับ
เชียวว่าเขามีวันก็นี่เขามีวันก็นี่เตะ
มานัด
แม่
เข้าใจว่า
วันก็นี่
เขาจะมาชน
ออนก็นี่
เขาจะมาชนอย่างเอา
แต้มเนี่ยเตรียมปีได้แต้มอยู่ตอนนี้
เขามีวันก็นี่
งานเขาจะมาชนซะหนีอย่าง
แม่น
ใครไปชนไผวะ
เขาจะมาชน
เมื่อเขามาสอบมาซื้อมัน
เขาก็ไปชน
นั่นมันดูปะ
บอกว่าดีตัวน้อ
แต่ว่ากล้องอยากกินอยู่
เขาหาเงินเนาะ
กล้องอยากซ้อมอยู่แม่แต่ว่ามันเตะหน่อยเมื่อนั้นฝนตกซื้อเลยบ่ได้เตะกัน เตะหน่อยบ่ให้ไล่
อันนี้ไทยเขาเป็นนะครับเพราะว่าถ้ามีว่ามีหยังมีหยังเลย
เขาก็อยากอะไรให้กัน
จบเกมไหมครับผม เรียบร้อยครับพี่วัดชนะครับผม
เขาเตะครับเขาเตะ
นัก
เมื่อนั้นเขาซ้อมให้5,000
นักกล้ามครับ นักกล้ามเข้าเยอะครับเหลี่ยมนี้
ลูกใดพี่ลูกที่ลูกใด